สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเจ๋งสายเท่นะครับ หันหายไปนานนะ เพราะว่าผมสั่งลำโพงรุ่น Limited Edition นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณอันนี้ผมขอไม่เดา ผมขอไม่พูดแบบราคาตรง ผมกะเอาเองนะครับ เพราะว่าผมรู้ว่าราคาอะไร แต่ผมอยากให้ทุกคนเดาว่าราคาเท่าไหร่ ผมก็แค่กะกะเดาๆนะ เพราะว่าตอนนี้ผมให้แฟนคลับสั่งให้หยอกเล่น ผมให้พี่ผมสั่งให้ พี่ที่เป็นตากล้องอยู่กำลังถ่ายด้านหลัง แต่ผมจะไม่บอกนะว่าเป็นใคร เป็นเด็กฝึกงานใหม่กำลังเพิ่งตัดต่อได้ประมาณ ผมเพิ่งรับมาได้ประมาณเดือนกว่า มา มาดู นั่นก็คือลำโพงจิ๋วนั่นเอง นี่ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท หยอกเล่น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้ผมกะเดาเอาเองนะครับ โอเค เดี๋ยวขอวางแล้วผมจะมาแกะกล่องให้ดูนะครับ Unbox อยู่นี่ รุ่นนี้ผมสั่งมาในราคาที่ผมเดาเอาเองนะครับ ทุกคนต้องรู้เองว่าผมซื้อมาจากร้านไหน อ่า นี่ สี่คูณสองนะครับ เป็นลำโพงสามารถใส่ได้ทั้งซิมนะครับ นี่นะครับ นี่ ซิม วิทยุ ไมค์ สามารถเติมเน็ตได้ด้วย เชี่ยลำโพงอย่างโหดเติมเน็ตได้ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อลำโพงได้ทุกรุ่น แล้วก็นี่มีไฟด้วย แกะกันดีกว่า นี่ รุ่นนี้ไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ ห้าโวลต์ เอ้ยไม่ใช่ ห้า วี หรอ ที ซี ห้า วี สองพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ ว้าว อุ้ย สิบเจ็ด ซี เอ็ม สามจุดห้าหกเจ็ด พอได้ไหม เรามาแกะกัน unbox แกะนี่นี่ เรามาแกะกันนะครับ มาดู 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 ปึ๊บ มาโอเค อุ้ย เชี่ย เชี่ย ทุกคน เชี่ย เขาแถม อุ้ย อุ้ย ติด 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 อุ้ย ใช่ ติด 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 มันติด เนี่ย เขาแถมสายให้ เชี่ย เชี่ยทุกคน ว้าว โอ้ นี่นะครับ อือหือ สุดยอดมากครับ ตัวกล่องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านในก็ว่างเปล่านะครับ นี่นะครับ ทุกคนมองไม่เห็นหรอก Unbox ว้าว เชี่ย อุ้ย คุณภาพผมเดาได้เลยว่าทำมาจากสแตนเลสและพลาสติกแข็ง พลาสติกแข็ง สแตนเลส แล้วเรามาเปิดดูนะเปิดตรงไหนเนี่ย เฮ้ยทุกคนมีรูด้วย นี่ อุ้ย อ่า ผมให้ดูรอบด้านก่อนนะครับ เนี่ย คนโหดครับเนี่ยครับ อือหือ ดูด้านบนดิ อุ้ย เออ มาเปิดกัน เปิดตรงนี้ ตรงนี้ปาขึ้นนะ ตรงนี้ขึ้น มา มาดูกัน หนึ่ง สอง สาม เชี่ย อุ้ยเชี่ยทุกคนมีไฟด้วย เย็ดเค รุ่นนี้ผมไม่บอกว่าราคาเท่าไหร่นะคะ อุ้ย ดึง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  จำไม่ได้ว่ะ รุ่นนี้ชาร์จแบตเต็มสองชั่วโมงครึ่งนะครับ ถึงจะชาร์จแบตเต็มนะครับ รุ่นนี้ก็ เกรดพรีเมียมก็ได้อยู่นะครับ พอได้นะครับ ผมให้ดูไฟก่อนนะครับ แล้วกูจะเชื่อมต่อไงคนคนยิ่งเชื่อมไม่เป็นอยู่แล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมผมจะลองมาเชื่อมต่อดูนะครับ เนี่ยด้านบนจะเป็นอย่างนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อดูนะครับ ท่านผู้ชมครับได้แล้วนะครับ เชื่อมต่อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราจะมาเปิดเพลงกันนะครับ เดี๋ยวมาเปิดเพลงกันนะคะ ต่อที่เรียบร้อยแล้วครับ รอบนี้เดี๋ยวผมจะลองบลูทูธเรียบร้อยแล้วมันจะมีตึ้งดึง เดี๋ยวผมขอลองเปิดเพลงก่อนนะครับ ผมใช้ ไอโฟน สิบสาม นะครับ เพราะผมมีบ้านผมใช้โทรศัพท์ทั้งหมด สิบสอง รุ่น สิบสอง รุ่นจริงๆนะครับทุกคน ใช้กันหลายคนมาก มา มาดูฟังเสียงกันนะครับ
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой.
นี่ครับ
Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Я такая вся, что добиваться будешь год.
ว้าว
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. И я такая вся, что добиваться будешь год. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка
เปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ
бой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Я такая вся, что добиваться будешь год. Бэсик, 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 жар.
บัสบัสบาดาบิ ลบิ
Бэсик лето, бэсик лето, как жара.
อินซมีมิชาดา อินซมียูมาช
Так что, милый мальчик будет прыгать и сгорать.
มัว เดนพุชาลา
Успокойся, мою Бентли, полезай в мой бьюти-бокс.
กูจะมีอะไร อันนี้ดับนะครับ
Ты мой сигма-бой, но я желаю твоих слез.
อันนี้ดับนะครับ
Понял? Сигма, сигма бой, бэт на стол, достаю bankroll. Я куплю все Skittles, Snickers, точно будешь мой, мой. Сигма, сигма бой, я икона твоих икон. Обо мне мечтают так, как будто я биткоин. Понял? Сигма, сигма бой, но не мой, молча как не мой, смотрит никуда. Ой, какой это взгляд огонь. Годы буду ждать, когда ты соберешься и меня когда-нибудь добьешься. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. И я такая вся, что добиваться будешь год. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Я такая вся.
ในที่สุดแล้วนะ นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ จะประมาณนี้นะครับ สต็อปก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้มันดังกว่านี้นะครับ รุ่นนี้คือดังสุดๆเท่าที่ผมจะทำได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเสียงก่อนนะครับ มา ไปกันเลย ผมจะทำการเปิดเพลง Sigma Boy อีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเค
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Я такая вся, что добиваться будешь год.
นี่นะครับ ดังมากเลย
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. И я такая вся, что добиваться будешь год. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Я такая вся, что добиваться будешь год. Бесит, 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 бесит жар, бесит лето, бесит лето, как жара. Так что, милый мальчик будет прыгать и сгорать. Успокойся, мою Бентли, полезай в мой бьюти-бокс. Ты мой сигма-бой, но я желаю твоих слез. Понял? Сигма, сигма бой, бэк на стол, достаю bankroll. Я куплю все Skittles, Snickers, точно будешь мой, мой. Сигма, сигма бой, я икона твоих икон. Обо мне мечтают так, как будто я биткоин. Понял? Сигма, сигма бой, но не мой, молча как немой, смотрит никуда, ой какой это взгляд огонь. Годы буду ждать, когда ты соберешься и меня когда-нибудь добьешься. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. И я такая вся, что добиваться будешь год. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Я такая вся, что добиваться будешь год.
อืม ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ราคา สี่ร้อย กว่าๆนะครับ ผมจะไม่บอกว่าราคาเท่าไหร่จริงๆเยอะกว่า สี่ร้อย ประมาณ ประมาณเกือบพันหนึ่งนะอยากเล่นให้ทุกคนไปค้นหาเอง อันนี้รุ่นแบบ limited นะครับ นี่เป็นแบบรุ่นจิ๋วนะครับ นี่ครับ แบบจิ๋วเลย อันนี้จิ๋วจิ๋วของจิ๋วจริงนะเนี่ย เนี่ยโคตรจิ๋วเลยผมมุกยกคนเดียวนะมือเดียวโคตรจิ๋ว แต่คุณภาพเสียง อ่ะ คุณภาพเสียงผมยกให้ที่หนึ่งเลย สอง เกรดคุณภาพดี สาม ปุ่มเปิดเสียงปิดเสียงและระบบไฟฟ้า ดีเยี่ยม สี่ คุณภาพ ความแข็งแรง ทนทาน ก๊อปปี้ได้ค่อนข้างดี ห้าและหกคือเสียงและลูกทุ่มเบรกก็พอใช้ได้ แต่ก็ดี ข้อเสียหนึ่งข้อนั่นก็คือ ตัวนี้ชาร์จนานแต่ชาร์จประมาณสองชั่วโมงครึ่ง เวลาเล่นก็เล่นได้แค่ประมาณ ประมาณสักครึ่งหนึ่งของหนึ่งวันนะอ๋อประมาณเที่ยงเที่ยงเพราะผมลองทดลองดูแล้ว ผมสั่งมาปุ๊บเขาต้องให้ทดลองก่อน จะได้รู้ว่าสินค้าที่ผมส่งที่ซื้อมาดีไหมทำดีสามารถตีกลับแล้วส่งคืนเงินมาแล้วเขาจะส่งตัวนี้มาให้ฟรี เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านดัง เข้าใจนะ นี่นะครับ โอเคสำหรับนี้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย